และทันทีทันควันสามรัฐมนตรีสามรัฐมนตรีคลัง พาดหัวบอกนั่งไม่ติด เริ่มตั้งแต่คุณจุลพันธ์รัฐมนตรีช่วยคลังชี้แจงซึ่งเป็นต้องเรียกว่าเป็นแม่งานตัวจริงนะ
ค่ะ
ของดิจิทัลวอลเล็ตเพราะเป็นประธานุใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
รวมถึงเป็นคนแจ้งความคืบหน้า คุณจุลพันธ์บอกเลย ไอ้ที่เปลี่ยนแปลงงบ ไม่ใช้เงินจากธกส ก็เป็นข้อเสนอจากส่วนงานที่เกี่ยวข้องหลังดูรายละเอียดแล้ว บริหารจัดการด้วยงบที่มีอยู่ได้นั่นก็หมายความว่าใช้งบหกเจ็ดกับหกแปด
ถึงแม้ว่าจริงๆจะใช้กลไกธกสตามมาตรา ยี่สิบแปด พรบวินัยการเงินการคลังได้
แต่คุณจุลพันธ์ยอมรับว่ามันอาจจะมีข้อจำกัดเรื่องใช้งบธกสในกลุ่มเกษตรกรมันต้องจำกัดการใช้เงิน
ต้องอยู่ในกลุ่มสินค้าปัจจัยการผลิตเท่านั้น
หมายถึงซื้อได้เฉพาะพวกกลุ่มปัจจัยการผลิตพวกผงพวกปุ๋ยอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ แต่ว่ารัฐบาลไม่อยากจะไปใส่ข้อจำกัดให้เกษตรกรมากกว่ากลุ่มอื่นๆ
ก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนช่องทาง
ค่ะ
ยืนยัน
เงินถึงมือประชาชนปลายปีนี้แน่นอน
มีเงินเพียงพอ
ระบบต่างๆดำเนินการได้ทันตามกรอบเวลาและไม่ผิดกฎหมาย
อาคุณศิริกัญญากับคุณจุรินทร์บอกผิดกฎหมายศิริกัญญาบอกผิดสองเรื่องคุณจุรินทร์บอกผิดหนึ่งเรื่อง คุณจุลพันธ์บอกไม่ผิดกฎหมายเพราะมันผ่านกระบวนการพิจารณาจากหน่วยงานอย่างรอบคอบ ทั้งนี้ทั้งนั้น ที่ต้องของงบประมาณหกเจ็ดเพิ่มเติมปีหกเจ็ดอีกส่วนบรรจุในงบปีหกแปดซึ่งจ่ายตรงให้กับประชาชน ส่วนที่คุณจุรินทร์บอกอายุสิบหก
ไม่เกี่ยวกับเรื่องการหาเสียงแต่เห็นว่าอายุ สิบหก มีศักยภาพการใช้จ่ายที่เหมาะสมแล้ว
สักครู่เนี่ยอย่างท่านศิริกัญญาก็บอกว่ามีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับครั้งล่าสุดเนี่ยเปลี่ยนเรื่องของแหล่งงบประมาณนะครับในเรื่องของมาตรา ยี่สิบแปด ออกนะครับก็เห็นใส่ชุดเขียวนึกว่ามาเชียร์ธกสนะครับแต่ว่าผมเรียนอย่างนี้ครับว่ากลไกที่เปลี่ยนเนี่ยเป็นข้อเสนอของทางส่วนงานที่เกี่ยวข้องนะครับหลังจากไปดูในรายละเอียดมาแล้วว่าสามารถบริหารจัดการได้ภายใต้งบประมาณ ที่มีอยู่ท่านออกมาพูดทั้งหมดเนี่ยท่านก็บอกว่ามีความสุ่มเสี่ยงจะขัดต่อกฎหมายหรืออะไรก็ตามเนี่ยคำว่าสุ่มเสี่ยงก็ชัดเจนอย่างหนึ่งว่าท่านก็รู้ว่ามันไม่ได้ผิดนะครับมันเป็นไปตามกรอบตัวเลขที่ท่านยกมาทั้งหมดเนี่ยท่านก็ชี้แจงแทนผมแล้วว่าทั้งหมดอยู่ในกรอบวินัยทางการเงินการคลังแล้วก็อยู่เป็นไปตาม กระบวนการวิธีการงบประมาณทั้งสิ้นทำความเข้าใจตรงกันก่อนนะครับว่านี่ไม่ใช่นโยบายในการสงเคราะห์พี่น้องประชาชน วันนี้รัฐบาลใช้พี่น้องประชาชนเป็นกลไกในการกระตุ้นเศรษฐกิจ นั่นก็คือเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตให้ถึงมือพี่น้องประชาชนแล้วประชาชนเป็นคนใช้ ผมยืนยันกับท่านสมาชิก ว่าไม่เคยมีนโยบายของรัฐใดๆในอดีตที่จะมีตัวคูณทางเศรษฐกิจสูงเท่านโยบายนี้ ด้วยข้อจำกัด ที่เราใส่เข้าไปเพื่อให้การที่เม็ดเงินที่เติมเข้าไปเนี่ยมันจะสามารถมีผล ในการไปหมุนเวียนในเรื่องของเศรษฐกิจได้มากที่สุดเท่าที่เราจะสามารถทำได้มีความเป็นห่วงว่าเราตั้งงบประมาณในการขาดดุลเนี่ย สูงเกือบเต็มเพดานอันนี้เป็นข้อเท็จจริงครับ แต่อย่างไรก็ตามไม่มีความเสี่ยงในเรื่องของกลไกทางงบประมาณนะครับผมต้องชี้แจงก่อนผมเข้าใจว่าท่านรู้นะครับแต่ท่านอาจจะตั้งเป็นข้อสังเกตเพราะกลไกของเราเนี่ยเรามีพรบวิธีการงบประมาณเรามีพรบในเรื่องของวินัยทางการเงินการคลัง มันสามารถรองรับ สถานการณ์ได้ทุกรูปแบบครับไม่งั้นประเทศไทย ไม่อยู่มาได้จนถึงวันนี้หรอกเพราะเราผ่านวิกฤตเราผ่านเหตุการณ์อะไรมาหลายครั้งหลายหนพรบเหล่านี้เนี่ยมีการปรับแก้มีการต่อเติมมีการพัฒนา evolve ของตัวเองมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยสามารถรองรับได้ทุกสถานการณ์อย่ามองนโยบายใดเป็นชิ้นนะครับ ถ้ามองเป็นชิ้นท่านจะมองไม่เห็นเดินเข้ามาใกล้จ่อหน้าเนี่ย ท่านจะมองอะไรไม่ออกอ่านอะไรไม่เห็น ขอให้ท่านเดินกลับไปก้าวหนึ่งแล้วท่านมองกลับมากับการทำงานของรัฐบาลท่านจะเห็นว่าสิ่งที่เราทำมีทุกมิติและนี่เป็นหนึ่งในกลไกในการกระตุ้นเศรษฐกิจให้มีการหมุนเวียนให้มีการเติบโต
นี่ท่านผู้ชม คุณจุลพันธ์ และตลอดทั้งวัน เป็นแกนหลักเลยในการลุกขึ้นมาตอบเมื่อวานนี้ถือว่าเป็นรัฐมนตรีคอยตอบคอยตอบเลย
ค่ะ
อ่าแต่ละคนอภิปรายไปคนสองคนตอบอีกแล้วเดี๋ยวก็ตอบเดี๋ยวก็ตอบ รัฐมนตรีคลังน้องไบร์ทว่าการเลยฟังดูอีกทีนึงเถอะ
คุณพิชัย
คุณพิชัย อ่ะ ความจริงที่ฟังเนื้อเนี่ยก็พอเห็นภาพนะฟังอีกทีไหม
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวจะมา ผมว่าไฮไลท์เมื่อวานที่จะจับคู่ ก็ศิริกัญญาเผ่าภูมิอ่ะ แต่ฟังรัฐมนตรีคลังก่อน
ถ้าจำเป็นจะต้องสร้างหนี้ก็ต้องสร้างครับ เพื่อจะแก้ปัญหาในสองส่วนแรก คือหนี้ครัวเรือนประชาชนหนี้ร้านค้าให้กลับขึ้นมาตั้งตัวได้นะครับ ฮึดสู้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในภาวะที่เราพยายามกระตุ้นเศรษฐกิจร่วมกันนะครับ ให้มันเกิดงานการจ้างงานและก็เกิดการบริโภคหนี้จะมากหรือจะน้อยขึ้นอยู่ว่าเรามีความสามารถที่จะชำระคืนหรือไม่นั่นต่างหากนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ตอบว่า วันนี้มีความจำเป็นนะครับ ที่จะต้องกระตุ้นเศรษฐกิจ บางท่านอาจจะบอกว่าลูปนี้จะขึ้นไปหานายทุนใหญ่ ถ้าท่านสังเกตให้ดีนะครับ value chain หรือ supply chain หรือสิ่งต่างๆที่เกิดในเมืองไทยเนี่ยนะครับก็เกิดจากผู้บริโภคไปสู่รายย่อยร้านค้าย่อยไปสู่ร้านค้ากลางแล้วไปสู่ร้านค้ารายใหญ่ ก็จะเป็นลูปกลับมาจ้างงานสู่ร้านค้ารายย่อย ยังไงก็หนีไม่พ้นนะครับ วงจรนี้ท่านได้กระตุ้นนะทุกคนก็ได้รับอานิสงส์เหมือนกันหมด ทีนี้ถามว่าทำไมไม่รีบเอาเงินไปใช้ปัญหาแก้โครงโครงสร้าง ในกระบวนการของแก้ปัญหาทางโครงสร้างเนี่ยท่านต้องถามตัวเองก่อนว่าปัญหาที่ท่านจะต้องแก้เนี่ยเป็นเรื่องอะไร ดังนั้นก่อนที่ท่านจะทราบว่าปัญหาเชิงโครงสร้างเพื่อมาสนับสนุนเศรษฐกิจสนับสนุนเรื่องกับกระบวนการผลิตนะครับ ท่านต้องทราบซะก่อนว่า ท่านกำลังจะขายสินค้าอะไรตลาดของท่านคืออะไรลูกค้าของท่านคือส่วนไหนแน่นอนครับสิ่งเหล่านี้จะเป็นตัวที่บอกเราว่าปัญหาเชิงโครงสร้างที่เราจะต้องรีบแก้เพื่อให้แมทช์กับผู้ที่จะมาลงทุนเป็นประเภทอะไรประเภทไหนถ้าแก้ไปเลยไม่มีผู้ใช้ก็จะไม่มีประโยชน์นะครับถามบอกว่าคิดไปทำไปหรือไม่ไม่ใช่ครับคิดแต่วันแรกแล้วว่าต้องทำเมื่อจะต้องทำระหว่างการที่เราจะสร้างนะครับให้นโยบายนั้นบรรลุรุ่ล่วง มันก็จะต้องมีสิ่งที่เราจะต้องคิดตลอดไปเสมอนะครับจะต้องปรับปรุงคิดไปทำไปทางเลือกต่างๆว่ามีอะไรไหมไม่ว่าจะเป็นเรื่องแหล่งของเงินอันไหนเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด อันไหนเป็นทางเลือกถัดมาสินค้าประเภทไหนที่เราควรจะใส่หรือไม่ใส่มีผลอย่างไร เอ๊ะมันมีผลต่องบประมาณค่อนข้างมากหลายท่านก็จะบอกว่าเงินที่เราใส่เข้าไปนี้ไม่ว่าจะห้าแสนล้านหรือ สี่แสนห้าหมื่น ล้านมีผลต่องบประมาณใกล้ๆ สามเปอร์เซ็นต์ จริงๆแล้วนี่คือการจัดสรรงบประมาณในจังหวะเวลาที่เราคิดว่าเลือกแล้วเพื่อจะได้ให้เหลืองบประมาณไปใช้จ่ายในสิ่งที่มี
ค้างเหรอ หรือยังไง
ตัดแค่มาแค่นี้
ฮะ ทำไมห้วนขนาดนี้ หรือยังไง
<chuckles>
เอ๊ะตะกี้พี่ถึงไหนเลยกำลังใช้ความคิดอยู่เลยตะกี้ คืออันนี้ก็คือยกเหตุจำเป็นว่ามันวิกฤต
ค่ะ
สถานการณ์หนี้ ครัวเรือนนะไม่ใช่หนี้สาธารณะหนี้สาธารณะทางรัฐบาลยืนยันไม่วิกฤต
ค่ะ
ยังต่ำกว่ากรอบด้วย
ค่ะ
ขณะเดียวกันหนี้สาธารณะคืออันนี้ครัวเรือนเนี่ยที่วิกฤตคือหนี้ประชาชน ที่เป็นหนี้ธนาคารหนี้แบงก์หนี้บ้านหนี้รถหนี้บัตรเครดิตหนี้นอกระบบอะไรต่างๆมันจำเป็นต้องทำให้เกิดการ ใช้จ่าย หมุนเวียน
อืม
จ้างงานผลิต มันต้องใส่เข้าไปก่อนซึ่งคุณพิชัยยืนยันว่าจังหวะนี้ดีที่สุด ไม่อย่างนั้น มันจะวิกฤตแบบที่ตอนนี้เราอาจจะไม่รู้สึกแต่ว่ามันวิกฤตแบบ ไปเรื่อยๆจริงๆมันมีทฤษฎีอยู่ข้อหนึ่งที่มีการอภิปรายผมพยายามเอาประมวลข้อความมาประถกกันนะจากการอภิปรายเมื่อวาน คือ ฝั่งของฝ่ายค้านก็บอกเศรษฐกิจแย่แล้ว อ่า เงียบไปหมดเลย
อืม
ถูกไหม อีกด้านหนึ่งมันก็คือการสะท้อนเห็นว่ากำลังซื้อมันหายไปเลย
อืม
ถูกไหมน้องไบร์ท
ค่ะ
อ่าเราไปดูตามตลาดต่างๆเนี่ยถามกันจริงๆว่ามันเงียบไหม
อืม
คนซื้อของน้อยลงไหม
ค่ะ
แม่ค้าวันหนึ่งเคยขายได้เท่าไหร่มันน้อยลงไหม ขนาดที่ผมก็แอบขำๆเวลาโฆษกรัฐบาลออกมาบอกมันไม่เงียบ น้องไบร์ทเข้าใจพี่ไหม
ค่ะ
คือความเงียบนั่นแหละมันสะท้อนให้เห็นว่ากำลังซื้อมันมีปัญหาอย่างรุนแรง อ่ะตอนนี้กลับมา อ่ะตอนนี้ ฟังคู่กัน ศิริกัญญากับเผ่าภูมิและท่านผู้ชมจะเห็นภาพเลย ของทั้งสองคนนี้ ท่านผู้ชมฮะ เห็นภาพเลยเมื่อวานนี้เขียวเหนียวซับมาเลยนะ
วันพุธสีเขียว
<laughs> เขียวมาเลย
ค่ะ
ท่านผู้ชม อ่ะฟังดู เมื่อวานนี้ถ้าดูเนี่ยประเด็นชัดๆเนี่ยจะอยู่ที่คู่นี้ อ่ะฟังดู
ก็ชื่อมันงบกลางปีก็จะไปใช้ข้ามปีมันก็คงจะทำไม่ได้นะคะมันก็ผิดตัวมาตรา ยี่สิบเอ็ด ของพรบวินัยการเงินการคลังอย่างชัดเจนแล้วก็ต้องไม่สามารถที่จะรองงบประมาณรายจ่ายประจำปีของปีต่อไปได้ด้วยแต่ท่านประธานสภาไม่สงสัยเหรอคะว่าถ้ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่ขนาดนั้นเนี่ยเรื่องแค่นี้ทำไมถึงไม่แก้ไขกฎหมายให้มันเรียบร้อยก่อน พรรคร่วมรัฐบาลเขาก็คงไม่ขัดข้องถ้ารัฐบาลเนี่ยจะแก้พรบวินัยดิฉันขอเสนอค่ะว่าท่านก็เติมท่อนสร้อยค่ะแก้ไขมาตรา ยี่สิบเอ็ด เนี่ยค่ะเติมท่อนสร้อยไปว่าเว้นแต่มีเหตุให้เป็นอย่างอื่นโดยได้รับความเห็นชอบจากครม.มันจะได้เห็นชัดๆกันไปเลยว่ามันเป็นความรับผิดชอบของทางฝ่ายการเมืองหรือจะเอาให้ชัดว่า โดยความเห็นชอบของนายกรัฐมนตรีอันนี้ชัดมากว่าใครที่จะต้องเอาคอขึ้นเขียงเวลาที่จะต้องทำผิดกฎหมายแบบนี้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเวลาที่เรากำลังเดินหน้าลุยไฟทำผิดกฎหมายกันอยู่เนี่ยนะคะ คนที่มันเดือดร้อนที่สุดก็คือข้าราชการประจำตัวเล็กตัวน้อยที่เป็นคนชงเรื่องที่เป็นคนเซ็นเรื่องต่างๆเนี่ยโดยที่ฝ่ายการเมืองเองเนี่ย ยังไม่ต้องมีความรับผิดชอบอะไรเลยในเวลาที่ ตัดสินใจที่จะทำอะไรที่มันเสี่ยงต่อการผิดกฎหมายความจำเป็นเร่งด่วนอย่างเดียวที่ฉันเห็นก็คือความจำเป็นที่จะต้องรักษาหน้าของรัฐบาลห้าแสนล้านบาทที่ลงทุนไปได้อะไรได้รักษาหน้า ว่าได้ทำตามที่ได้หาเสียงไว้แล้ว ได้เพิ่ม จี ดี พี วินยูชนกันท่านประธานลงทุนห้าแสนล้านได้คืน สามแสนห้าหมื่น ล้าน อย่างนี้มันเรียกคุ้มไหมคะแล้วสิ่งที่เราจะเสียค่ะ เราเพิ่มความเสี่ยงทางการคลังให้กับประเทศตอนนี้นี่ไม่มีปัญญาจะรับมือกับสถานการณ์อะไรที่มันฉุกเฉินเข้ามายังต้องเสียอีกคือว่าต้องทำผิดกฎหมาย อีกหลายข้อนะดิฉันจะขอส่งความห่วงใยผ่านท่านประธานไปยังพรรคร่วมรัฐบาลค่ะว่าท่านจะกลายมาเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดในการทำผิดกฎหมายครั้งนี้ ในการกระทำที่สุ่มเสี่ยงต่อการผิดกฎหมายครั้งนี้หรือไม่ถ้าท่านเอง ก็ยังพอมียึดถือหลักการอะไรอยู่ในหัวใจยังนับถือหลักวิชาการมีความรู้เรื่องงบประมาณและการคลัง ท่านคงรู้ได้โดยที่ไม่ต้องสงสัยว่าทำแบบนี้มันจะทำให้ประเทศเรา สุ่มเสี่ยง ต่อปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอย่างไร
เรามีความจำเป็นที่จะต้องกระตุ้นเศรษฐกิจผมเปรียบประเทศไทยง่ายๆครับ เหมือนบ้านหลังหนึ่งปัจจุบันเราคงเห็นตรงกันครับว่าบ้านหลังนี้หลังคามันรั่วเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ฝนตกลงมาฝนมันตรงเข้าบ้านวิธีคิดของท่านนั่นคือปล่อยให้รอยรั่วนั้นยังคงอยู่ไม่ต้องทำอะไรกับมัน แล้วน้ำที่ลงเข้าบ้านท่านก็วักน้ำทิ้งวักน้ำทิ้งนั่นคือวิธีคิดที่ท่านนำเสนอแต่วิธีคิดที่เรานำเสนอครับเมื่อบ้านเรามันรั่ว เราอาจจะต้องมีการขาดดุลงบประมาณเราอาจจะต้องมีการกู้หนี้ยืมสินมาบ้างเพื่ออุดรอยรั่วนี้ เพื่อทำให้น้ำไม่เข้าบ้าน แล้วเราใช้เวลาที่ ท่านเอาไป ตักน้ำออกจากบ้านเราเอาไปทำงานอย่างอื่นเราออกไปทำงาน เราไปออกไปหารายได้นั่นคือวิธีคิดที่แตกต่างกันในมุมมองของท่านท่านมองว่าเรากู้เต็มเพดานเราขาดดุลงบประมาณเป็นประวัติศาสตร์แต่ในเหรียญอีกด้านหนึ่งหรือเป็นเหรียญที่เป็นข้อเท็จจริงผมพาท่านไปดูตัวหนี้สาธารณะครับหนี้สาธารณะของประเทศไทยนั้นปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แต่หากท่านดูลงลึกไปในตัวหนี้สาธารณะที่เป็นภาระต่อรัฐบาลหนี้สาธารณะของประเทศไทยจะลงเหลือแค่ ห้าสิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเทียบกับต่างชาติเทียบกับภาวะทางการคลังที่เกิดขึ้นเทียบกับมาตรฐานสากลแล้ว หนี้สาธารณะก้อนนี้ไม่ได้อยู่ในความกังวลครับอยู่ในระดับต่ำซะด้วยซ้ำไม่ได้เป็นปัญหาแต่อย่างใดเหรียญชิ้นที่สามครับ ที่เรายังมองต่างกัน หยิบยกตัวเลขมาว่าเราใช้เงินจำนวน ห้าแสนล้านบาท และกลับเป็นผลตอบแทนมาเพียงแค่ สามแสนห้าหมื่น ล้านบาทและผู้อภิปรายอีกท่านก็ได้มีการยกตัวเลขว่าเราใช้งบประมาณประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี แต่ได้ผลตอบกลับมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่างๆของ จี ดี พี นี่คือความผิดพลาดทางวิชาการครับสองตัวเลขนี้เทียบกันไม่ได้ตัวเลข ห้าแสนล้านนั้นเป็นตัวเลขในมิติของ nominal term ในการที่เราไปเทียบกับก้อน จี ดี พี ทั้งก้อนแต่ตัวเลขที่ท่านยกมา สามแสนห้าหมื่น ล้านหรือแม้กระทั่งที่เป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนั้นนั่นคือ real term ครับเพราะฉะนั้นเป็นความผิดพลาดทางวิชาการครับที่เราเอา nominal term มาเปรียบเทียบกับ real term แล้วบอกว่านั่นคือการลงทุนที่ไม่คุ้มค่าเหรียญชิ้นที่สี่ครับที่ยังมองไม่ตรงกันท่านมองในมุมของโครงการนี้เป็นการเอื้อรายใหญ่ที่เงินจะไหลเข้าสู่ร้านค้าขนาดใหญ่แต่เหรียญที่เรามองครับด้านที่เรามอง ทำไมเราถึงต้องมีการกำหนดรัศมีการใช้ให้มันอยู่ในอำเภอเพราะเราไม่ให้อยากให้มันไหลเข้ากรุงเทพเพราะมันเราไม่อยากให้ไหลเข้าเมืองใหญ่ๆเราอยากให้มันวนอยู่ในเมืองรองวนอยู่ในตลาดวนอยู่ในชุมชนของท่าน ทุกอย่างทุกเงื่อนไขทุกวิธีคิด ทำให้เงินลงไปสู่ชุมชนให้มากที่สุดลงไปสู่พี่น้องตัวเล็กๆให้มากที่สุดเหรียญชิ้นที่ห้าครับท่านมีมิติมุมมองว่า รัฐบาลไม่มีมาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจอื่นๆรอแต่ตัว Digital Wallet มาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจนั้นในการใส่เม็ดเงินลงสู่ระบบนั้น เราทำได้ทั้งในมิติของการอัดเม็ดเงินจริง และการอัดเม็ดเงินในลักษณะของสินเชื่อ ซึ่งทั้งคู่มีผลทางเศรษฐกิจ คล้ายๆกัน ลงไปเป็นเม็ดเงินเหมือนกัน ลงไปเป็นการลงทุนได้เหมือนกัน นั่นจึงเป็นที่มาว่าทำไมกระทรวงการคลังจึงใส่มาตรการในมิติของสินเชื่อในระหว่างรอตัว Digital Wallet ค่อนข้างเยอะ ไม่ได้บอกว่าใครผิด ไม่ได้บอกว่าใครถูก เป็นแค่มุมมองที่ยังไม่ตรงกัน ซึ่งในฐานะรัฐบาลครับ เราก็มีหน้าที่ในการรับฟังมุมมองของท่าน แต่ในขณะเดียวกันเราก็มีหน้าที่ในการที่จะชี้แจง เพื่อที่จะให้เห็นมุมมอง ให้เห็นวิธีคิด และให้เห็นวิสัยทัศน์ของรัฐบาล
นั่นแหละครับท่านผู้ชม ที่ต้องตามดูกันต่อไปนะ คือฟังจากหลายแง่มุมอย่างที่ว่า
ค่ะ
ประเด็นคีย์พอยต์อยู่ที่ก้าวไกลจะยังไงต่อ รวมถึงพรรคประชาธิปัตย์ด้วยก็ได้เอา
ค่ะ
ผิดกฎหมายสองเรื่องพรบงบประมาณกลางปีเขาเรียกว่างบประมาณเพิ่มเติมของปีหกเจ็ด
ค่ะ
แต่ในทางปฏิบัติมันจะถูกเบิกใช้เมื่อเข้าสู่ปีงบประมาณปีหกแปดคือไตรมาสสี่ไปแล้ว
ค่ะ
ผิดกฎหมายวินัยการเงินการคลัง
ค่ะ
ผิดกฎหมายถูกไหมข้อหนึ่ง คุณศิริกัญญาอภิปราย ขณะเดียวกัน การเอาโครงการดิจิทัลวอลเล็ต แสนกว่าล้านเอามาอยู่ในงบลงทุน
อืม
ซึ่งมันอยู่ในเกณฑ์ที่งบประมาณเนี่ยกำหนดว่างบลงทุนแต่ละปีเนี่ยกฎหมายกำหนดว่าต้องมีเท่าไหร่อย่างไร เอามาอยู่ในงบลงทุน คุณศิริกัญญาบอกผิดกฎหมายเช่นเดียวกัน
อืม
สองข้อนี้ เมื่อฝ่ายค้านแม่ทัพของเรื่องนี้ของพรรคก้าวไกล คุณจุรินทร์ด้วยแม่ทัพประชาธิปัตย์ ผิดกฎหมาย น้องคิดว่าจะร้องไหม หรือพอบอกผิดกฎหมาย ไม่มีเวลาปรับแล้ว
หรืออาจจะต้องรอให้สำเร็จเสร็จสิ้นไปก่อนแล้วค่อยร้อง
เอาไม่มีเวลาปรับแล้วหมายถึงปรับสูตรไม่ได้แล้วนะ
อา ค่ะ
เวลามากระชิด อากาชัน
ค่ะ
ยกเว้น เอา เพื่อลดความเสี่ยง เริ่มให้ใช้ถ้าทำทัน วันที่สามสิบกันยา
จะได้เหมือนไม่ใช่แค่ลงทะเบียนแล้ว ได้เริ่มใช้แล้ว
อ่า เงินได้ออกเริ่มวันที่สามสิบกันยาเลย
อา ค่ะ
แทนที่จะเป็นหนึ่งตุลา
ก็เป็นงบผูกพันได้
คือมันจะเป็นวันสุดท้ายของไตรมาสสาม
ค่ะ
ซึ่งก็คือวันสุดท้ายของปีงบประมาณหกเจ็ด
ค่ะ
อันนี้ไม่รู้ แต่ฟังจากไอติมเมื่อวานเมื่อวานนี้บังเอิญบุ้งวุ่นเรื่องแมวสักนิดหน่อย เลยฟังไม่ครบถ้วนหรอกแต่จับใจความเหมือนมีอยู่ช่วงหนึ่งไอติมพริษฐ์โฆษกพรรคเป็นคนอภิปรายปิดนะ บอกว่า ยังไงก็ตามที ฝ่ายค้านพรรคก้าวไกล จะไม่ให้อำนาจนอกระบบเข้ามาหยุดโครงการที่มาจากรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งประมาณนั้นนะ
อืม
พี่ฟังดูคล้ายๆอย่างเงี้ย คือไม่ให้อำนาจนอกเนี่ยมายุ่งเกี่ยวกับสภา หรือโครงการรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง ฟังอย่างนี้เหมือนจะไม่เอานะ เหมือนไม่ร้องนะ
อืม
แต่ขอให้ท่านเดินหน้าไปเลยและให้รอรับน้อมรับผลจากที่ประชาชนจะตัดสินท่านในการเลือกตั้ง มีประโยคนี้ไหม สรุปมามีไหม
มีแต่ประมาณว่าอันนี้ที่สรุปมานะคะมีแต่ประมาณว่าถ้าเชื่อว่านโยบายนี้เป็นทางรอดของประเทศจริงขอให้เดินไปให้สุด
อ่า แล้วแล้วแล้ว
แล้วไม่ต้องมาโทษคนอื่น
อืม
ถ้าท่านทำไม่สำเร็จไม่ต้องมาโทษพรรคฝ่ายค้านเพราะว่าเสนออะไรไปรัฐบาลก็มีเสียงข้างมากในสภา
อืม
ไม่ต้องโทษนักวิชาการด้วยเพราะเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์นโยบาย
อืม
หน่วยงานรัฐหรือข้าราชการที่ทักท้วงเรื่องความเสี่ยงทางกฎหมายเพราะอำนาจแก้กฎหมายอยู่ในมือของรัฐบาล
แต่ก็ไม่ได้แก้ไง เอาแล้วยังไงต่อ
คุณค่าที่พรรคก้าวไกลยึดถือเหนือความเห็นต่างทางนโยบายคือเราจะไม่ใช้อำนาจนอกระบบ
นี่มีมีมีเออนี่นี่ เห็นไหม
มาล้มคำสัญญาเชิงนโยบายที่ท่านให้ไว้กับประชาชนผู้เป็นเจ้าของประเทศ
เอาฟังจากไอติมไม่ร้องนะ เอ๊ะหรือว่าศาลไม่ถือว่าเป็นนอกระบบ
ศาล ศาลปกครอง
เออหรือยังไง เอายังไงต่อ อันนี้ผมพยายามจะตีความนี่ทั้งหมดนี่ต้องไปถามต่อทั้งหมดแหละยังไงต่อ
ถ้าถึง ค่ะ ถ้าถึงวันนี้ท่านยังคงเดินดึงดันที่จะเทหมดหน้าตักกับโครงการดิจิทัลวอลเล็ต
อืม
ผมเพียงแค่ขอให้ท่านพร้อมรับผิดชอบกับผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นจากการตัดสินใจของท่านและพร้อมน้อมรับคำพิพากษาของประชาชนในการเลือกตั้งครั้งต่อไป
อืม อ้าวนี่ไง มันจะย้อนกลับมาตรงที่ท่านผู้ชมถ้าเราติดตามมาทั้งวันเมื่อวานผมบอกแล้วว่านี่เป็นเวทีสภาที่ดิจิทัลวอลเล็ตล้วนๆครั้งแรกเลย
ค่ะ
ก็คือเมื่อวาน ใช้เวลาไปหนึ่งวันอย่างที่ว่า มันเป็นสองหลักคิดเลย ฝั่งสนับสนุนดิจิทัลวอลเล็ตนะ เมื่อวาน มีเสียงสสคนหนึ่งแบบชาวบ้านนะ อันนี้ไม่รู้เหรอชาวบ้านเขาลำบากขนาดไหนนะ
สสปิยนุชยินดีสุขค่ะสสหญิงโคราชของพรรคเพื่อไทย
อาถึงขนาดดูเหมือนว่าจะมีรัฐมนตรียิ้มเลย
คุณจิราพรท่านรัฐมนตรีน้ำอ่ะยิ้มเลย
อ่ะเป็นลีลาแบบชาวบ้านเลยนะเนี่ยมันก็สะท้อน
เขตเจ็ดของดิฉันนะคะ ต่างก็เฝ้ารอเฝ้ารอค่ะ
อาจจะเป็นเสียงสะท้อนของชาวบ้านหยุดก่อนสิ
ถามอยู่ทุกวัน
อย่าเพิ่งแย่งผมพูด อ้าวตั้งใหม่ พร้อมหรือยัง
พี่น้องจังหวัดนครราชสีมาเขตเจ็ดของดิฉันนะคะ ต่างก็เฝ้ารอเฝ้ารอค่ะ ถามอยู่ทุกวันเลยนะคะ เมื่อไหร่จะได้เงินดิจิทัลสักที เงินหมื่นจะออกกี่โมง จะได้วันไหน พอพวกเราตั้งตารอค่ะ ท่านประธานคะ เงินหมื่นนะคะสำหรับบางคนมันเยอะมากเลยนะคะ เงินหมื่นนี่โอ้โห มันไม่ใช่เงินสิบเงินร้อยเงินพันนะคะที่จะใช้ครั้งเดียวหมดแต่เชื่อไหมคะท่านประธานเวลาฉันดิฉันลงพื้นที่ก็จะมีพี่น้องมาเล่าให้ดิฉันฟังนะคะว่าจะเอาเงินหมื่นไปซื้อของใช้ซื้อข้าวสารซื้อไข่ซื้อยาป่าปิ้งนะคะซึ่งบางคนเขาสามารถอยู่กับพฤติกรรมแบบนี้ได้เป็นเดือนๆเลยค่ะแล้วบางคนเนี่ยบอกนะคะว่าครอบครัวมีกันห้าคนหากได้ห้าหมื่นเงินก้อนเลยนะคะเขาจะเอาไปเปิดลงทุนร้านขายก๋วยเตี๋ยวบางก็จะเปิดร้านขายของมีเงินก้อนพลิกชีวิตจะลงทุนให้ครอบครัวให้ลูกให้หลานได้มีรายได้เพิ่มขึ้นท่านประธานคะอย่างที่ดิฉันเคยพูดในสภาแห่งนี้อยู่เสมอค่ะปัญหาปากท้องพี่น้องประชาชนไม่ใช่สิ่งล้อเล่นแต่เป็นสิ่งที่รอไม่ได้อีกต่อไปขอบคุณค่ะพี่น้องจังหวัดนครราชสีมาเขตเจ็ดของดิฉันนะคะต่างก็เฝ้ารอเฝ้ารอค่ะถามอยู่ทุกวันเลยนะคะเมื่อไหร่จะได้เงินดิจิทัลสักที
สไตล์ นี่ก็จะเป็นอารมณ์แบบชาวบ้านนะ
ค่ะ
อ่าเห็นไหมท่านผู้ชม
ต่างก็เฝ้ารอเฝ้ารอค่ะ
อ่าสุดท้ายมันจะอยู่ตรงที่ว่า
ถามอยู่ทุกวันเลยนะคะเมื่อไหร่จะได้เงินดิจิทัลสักที
ปัจจัยชี้ขาดเรื่องนี้เนี่ยท่านผู้ชมวินิจฉัยเอง
ต่างก็เฝ้ารอเฝ้ารอค่ะถามอยู่ทุกวันเลยนะคะเมื่อไหร่จะได้เงินดิจิทัลสักที
คือ มันวิกฤตไหม มันย้อนกลับมาที่เคยถามกันเมื่อก่อนน่ะ
ต่างก็เฝ้ารอเฝ้ารอค่ะ
วิกฤตหรือไม่วิกฤต
อ่า
ถามอยู่ทุกวันเลยนะคะเมื่อไหร่จะได้เงินดิจิทัลสักที
ถามรัฐบาลบอกวิกฤตแล้ว มันอาจจะไม่วิกฤตแบบเฉียบพลันแต่มันวิกฤต
ต่างก็เฝ้ารอเฝ้า
มัน
ค่ะ
รอค่ะ
จะวิกฤตขึ้นเรื่อยๆ
ถามอยู่ทุกวันเลยนะคะเมื่อไหร่จะได้เงินดิจิทัลสักที
ถามฝ่ายค้านคุณศิริกัญญาก็เพิ่งบอกกับเราวันก่อนว่ายัง
ต่างก็เฝ้ารอเฝ้ารอค่ะ
เศรษฐกิจซึมแต่ไม่ได้วิกฤต
ถามอยู่ทุกวัน
ค่ะ
ถูกไหม
เลยนะคะเมื่อไหร่จะ
ใช่
วิธีการแก้ปัญหาก็เลยมองแบบคนที่เห็นว่าเป็นวิกฤตก็ต้องแก้แบบหนึ่ง
ได้เงินดิจิทัลสักทีพี่น้องจังหวัดนครราชสีมาเขตเจ็ดของดิฉันนะคะ
คนที่เห็นว่าซึมแต่ยังไม่วิกฤตก็ต้องแก้แบบหนึ่ง
ต่างก็เฝ้ารอเฝ้ารอค่ะ ถามอยู่ทุกวันเลยนะคะเมื่อไหร่จะได้เงินดิจิทัลสักที
เพราะฉะนั้นแบบหนึ่งก็แบบ เอ้ยเอาเงินมาทำให้มันเกิดประโยชน์
ต่างก็เฝ้ารอเฝ้ารอค่ะ
แต่ส่วนหลักต้องเอาปรับโครงสร้างทางเศรษฐกิจ
ถามอยู่ทุกวันเลยนะคะเมื่อไหร่
อีกฝั่งหนึ่งบอกมันจะวิกฤตแล้วมันเห็นอยู่ตอนนั้น ทุ่มลงไปทำมันก่อนแล้วก็ปรับโครงสร้างมันก็มีวิธีการอื่นที่จะทำ ถูกไหม ข้อต่อมาที่จะชี้ขาดก็คือว่า จะใช้คำว่าอะไร ประเด็นของภาวะเศรษฐกิจวิกฤตหรือไม่วิกฤต กับ ไอ้ตรงเนี้ยมันก็เกิดการโต้เถียง หลายคนที่สั่งสนับสนุนรัฐบาลเพื่อไทยนะ ก็จะมองในมุมว่าก้าวไกลนี่เหมือนประชาธิปัตย์เลย ในอดีต เหมือนตอนทำโครงการสองล้านล้าน
อืม
ก็จะทำทุกวิถีทางไม่ให้ผ่าน
ค่ะ
ขณะนั้นเนี่ยก็มีการต่อสู้กับกรณีโครงสร้างพื้นฐานจำได้ไหม สองล้านล้าน เพื่อไทยตอนนั้นก็บอกเวลาเป็นของมีค่า ถึงนั้นนี้เวลาผ่านไปกลายเป็นว่ามันแพงไปหมดแล้ว ฝั่งนี้ก็พยายามจะอธิบายผมหมายถึงสนับสนุนนะ เขาเปรียบเทียบเหมือนกับกรณี น้องไบรท์มันเหมือนกับคนอันนี้ของหลักคิดนี้นะ
ค่ะ
ถ้าน้องจะเก็บเงินซื้อบ้านเนี่ยแบบมนุษย์เงินเดือนเนี่ย น้องจะไม่มีวันซื้อได้
อืม เพราะต้องเก็บไม่รู้อีกตั้งกี่ปีกว่าจะซื้อบ้านได้โดยไม่เป็นหนี้
ใช่คือไม่เป็นหนี้ไว้
ไม่กู้
เก็บเงิน แล้วถึงเวลาจะซื้อบ้าน รับรองได้ว่าชาตินี้ไม่มีทางซื้อได้เพราะวันที่คุณขอพูดว่าบ้านวันนี้ราคาสองล้าน
ค่ะ
วันที่คุณเก็บได้สองล้านบ้านมันกลายเป็นแปดล้าน
อืม
เนี่ยมันคนละความคิดอย่างที่ว่า เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ว่าวิกฤตหรือไม่วิกฤต แล้วก็รวมถึงไอ้งบดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยยอมรับว่าส่วนหนึ่ง มันก็ไปเบียดบังโครงการอื่นๆมันต้องมี มากน้อย แต่ไม่ใช่ทั้งหมดเพราะมันเป็นการกู้เพิ่ม
อืม
อ่าถูกไหม
ค่ะ
อ่ะนี่แหละ อ่ะ เดี๋ยวตามกันดู ไหน วิกฤตไหมอ่ะท่านผู้ชม มันควรจะต้องกลับมาดูเรื่องวิกฤตหรือไม่วิกฤต ถูกไหม คือ สมมติว่าถ้าเดินหน้าผ่านไปได้ ส่วนคุณศิริกัญญาใช้คำว่า เอาคอมาขึ้นเขียง แก้กฎหมายเลย แล้วโดยความเห็นของพรรค
ครม.
และนายก
หรือไม่ก็นายกจะได้ชัดไปเลยว่าใครจะเป็นคนเอาคอขึ้นไปอยู่บนเขียง
นี่เหมือนกับคุณศิริกัญญาชี้แล้วท่านเปา ประมาณนั้นใช่ไหม ใครเป็นเปา อ้าว เอาเดินหน้าไปเลย มุมหนึ่งเนี่ยก็จะเห็นภาพเลยว่า ถ้าเดินหน้าไป แล้วมันกระตุ้นไม่ได้อย่างที่คิดนะ
ค่ะ
เพื่อไทยก็ลำบากนะ
อืม
ถูกไหมน้องไบร์ท
ค่ะ
คือมันกระตุ้น เอาเป็นว่าถ้าได้ไม่ได้อย่างที่คิด ก็ลำบาก แล้วก็ตัดสินกันที่การเลือกตั้งเลยน้องไบร์ท
อืม
ขณะเดียวกัน สมมติว่ามันกระตุ้นได้มากกว่าที่ถูกสบประมาทอันนี้จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อืม
แต่ยังไม่นับไอ้ที่ไปทำผิดหรือไม่ผิดกฎหมาย
ค่ะ อา
ถูกไหม
ค่ะ
เชื่อว่าต่อให้ก้าวไกลไม่ร้องแต่เป็นการประกาศแบบนี้เนี่ยก็จะมีคนอื่นร้อง
ใช่
ใช่ไหม
ค่ะ
ประเทศที่มีนักร้องมากที่สุดในโลกประเทศหนึ่งอยู่แถวเนี้ย มันต้องยอมรับกันมันเป็นสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้
ค่ะ
เหลือแต่ว่าจากนี้เป็นต้นไป จะเปลี่ยนอีกไหมน้องว่า
เดี๋ยว ยี่สิบสี่ ก็แถลงแล้วนะคะ อีกไม่กี่วันเอง
เขาอุตส่าห์บอกกันนั้นนะ
สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ หกวันเองค่ะ อาทิตย์เดียวไว้ว่าไม่น่าเปลี่ยนอะไรแล้วนะคะ
อันนี้ไม่ได้เข้าข้างนะ ไอ้ที่คุณจุลพันธ์พูดเมื่อคืนนี้ว่าถ้าเกิดไปใช้เงินธกส มันอาจจะมีข้อจำกัดเรื่องกรณีที่จะเอาไปซื้อเนี่ยมันจะต้องซื้อเฉพาะผลผลิตการไอ้ปัจจัยการผลิตทางการเกษตรไหม
ใช่ ให้เกษตรกร
คุณศิริกัญญาก็เป็นคนเคยพูดไว้ที่นี่
อืม
กับคุณเผ่าภูมิ
ค่ะ
ว่ามันจะมีข้อจำกัดไหมหนึ่ง ก้อนธกสต้องใช้เฉพาะกับเกษตรกร และต้องมาเถียงกันอีกว่าต้องซื้อเฉพาะอะไร
อืม
จำได้ไหม
จำได้ค่ะ
เนี่ยแล้วก็ปรับแล้วไม่ใช้แล้วไง คุณศิริกัญญาใส่ชุดเขียวมา อ่ะ
โดนคุณจุลพันธ์แซวเลยค่ะ
ไหน ท่านผู้ชม น้องคิดว่าผู้สนับสนุนก้าวไกลจะรับไหม
รับเงินหมื่นหนึ่งเหรอคะ
อ่า ฮะ รับไหม พี่ว่ารับ รับเพื่อจะไปดูว่าระบบมันเป็นยังไง
เออ ใช่
<laughs>
เริ่มตั้งแต่ลงทะเบียนก่อนเลยค่ะ
ใช่
ที่ว่ารองรับได้วันละหนึ่งล้านคนน่ะใช่ไหมคะ
เออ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  ไหน
บางท่านบอกไม่รับ นะคะรับ
คือ
รับใช้หนี้ร่วมกันก็ต้องรับ
คือ คือมันต้องเอาให้ชัดว่าตอนนี้เนี่ย วิกฤตหรือไม่วิกฤต
กลับมาที่อันเดิม
ใช่ จริงๆมันอยู่ตรงนี้
<laughs> อืม
ถ้ามันไม่วิกฤต อ้าว อะไรนะถ้ามันไม่วิกฤต ถึงเวลา จะเรียกว่าอะไรล่ะผมใช้คำว่าอะไร มันก็ยังไม่วิกฤตอ่ะใช่ไหมอ่ะท่านผู้ชมจะเป็นคนรู้ที่รู้ดีที่สุดไง
ค่ะ
ไอ้อย่างที่บอกเนี่ยที่พี่ตั้งเขาสังเกตอ่ะ ไอ้การที่บอกเงียบเงียบเงียบเนี่ย ไอ้ที่รัฐบาลไปบอกว่า fake news อ่ะ ไอ้จริงๆมันเป็นการสะท้อนว่ามันวิกฤตนะ ไอ้ตลาดเงียบๆเนี่ย
ค่ะ
ก็แปลว่ากำลังซื้อมันมีปัญหานะ
ค่ะ
ใช่ไหม แต่ท่านโฆษกบอกไอ้ fake news
ท่านอาจจะมองในแง่ว่าความเชื่อมั่นรัฐบาลบริหารแล้วตลาดเงียบ
อ่ะ